เพื่อนสนิทยันสถานะล่าสุดแจ็คกี้ ชาเคอรีน โสดหรือมีแฟนแล้ว แฟนๆก็ต่างลุ้นและตั้งตารอวาสนาหนุ่มคนไหนเนาะจะได้ครอบครองหัวใจนางเอกสาวอารมณ์ดีอย่างแจ็คกี้ ชาเคอรีนคนนี้ หลังเจ้าตัวโสดและเหงามานาน ขณะกับสาระตั้มหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านที่พระแม่ปีมาติกาแผงสอนให้ได้เจอกันและกินข้าวด้วยกัน ส่วนประเด็นที่พิธีกรมดดำคชาภาเผยในรายการใส่ไข่ว่า นางกำลังคบหาดูใจอยู่ บีเป็นคนหาให้ เยบีกับแฟนเยบี ล่าสุดสาวแจ็คกี้ก็ได้เชียร์ชัดๆตรงนี้ว่ายังไม่มีแฟน คนที่คุยเป็นข่าวคือแม่บีเขาหาให้ ยังไม่ได้เริ่มอะไรจริงจังเลย เราคุยกันไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เป็นแฟนกันไม่ได้หรอก ก่อนจะทิ้งท้ายชวนคิดถึงหนุ่มคู่จิ้น ปอ อนบยังมีสิทธิ์